เปิดตำนาน พระรอดกุวัดมหาวันจังหวัดลำพูน พระรอดถือว่าเป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภาคีพระเนื้อผง ซึ่งหมายถึงพระเครื่องชุดหนึ่งประกอบด้วยพระจำนวนห้าองค์ โดยมีพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามเป็นองค์ประธาน มีพระนางพญากุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก มีพระผงสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรี มีพระลีลาจังหวัดกำแพงเพชร และมีพระรอดกุวัดมหาวันจังหวัดลำพูน แต่เนื่องจากพระกำแพงลีลาจังหวัดกำแพงเพชรหาได้ยากมากขึ้น เพราะมีจำนวนการแตกกุมาน้อย จึงได้มีการนำพระกำแพงซุ้มกอจังหวัดกำแพงเพชรเข้ามาแทน ซึ่งผู้ที่จัดชุดพระเบญจภาคีก็คือท่านตียัมปวาย โดยได้จัดทำเนียบชุดพระเครื่องเบญจภาคีขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า อย่างไรก็ตามเมื่อแรกเริ่มยังคงเป็นเพียงไตรภาคีเท่านั้น ก็คือมีพระเพียงสามองค์ อันประกอบไปด้วยพระสมเด็จวัดระฆังเป็นองค์ประธาน ด้านซ้ายและขวาเป็นพระนางพญาพิษณุโลกและพระรอดลำพูน หลังจากนั้นไม่นานจึงได้เพิ่มพระซุ้มกอและพระผงสุพรรณเข้าไปอีกสององค์ จึงเป็นพระเบญจภาคีมาจนถึงทุกวันนี้ พระรอดกุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนมีการแบ่งแยกเป็นพิมพ์ต่างๆ ซึ่งมีทั้งพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์เล็ก พิมพ์ต้อ และพิมพ์ตื้น ซึ่งในแต่ละพิมพ์นั้นก็ยังอาจจะมีแม่พิมพ์หลายอัน โดยอาจจะมีส่วนผสมของเนื้อที่แตกต่างกันไปบ้าง หรืออาจจะได้รับไฟเผาที่จุดอุณหภูมิที่ไม่เท่ากันตลอดจนถึงการกดพิมพ์ในแต่ละครั้งด้วย จึงทำให้พระรอดแต่ละองค์จึงมีลักษณะของสีขนาดหรือรายละเอียดของพิมพ์ทรงในบางจุดที่ดูต่างกันไป แต่จุดที่สำคัญคือต้องดูศิลป์โดยองค์รวมบวกกับความเก่าของเนื้อพระที่ถึงยุคถึงสมัยในยุคทวาราวดีอีกด้วย วัดมหาวันวนารามตั้งอยู่ใกล้คูเมืองด้านทิศตะวันตก ถนนจามเทวี ในเขตตัวเมืองลำพูนสร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวีที่ครองหริภุญชัย พระนางจามเทวีนั้นเดิมอยู่ที่อาณาจักรละโว ซึ่งปัจจุบันก็คือเมืองลพบุรี เมื่อฤาษีวาสุเทพสร้างเมืองหริภุญชัยขึ้น จึงได้เชิญพระนางจามเทวีเสด็จขึ้นมาปกครองเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชอาณาจักรหริภุญชัย เมื่อพระนางจามเทวีเสด็จมาเมืองหริภุญชัยนั้น ก็ได้พาไพร่พลที่มีความรู้ ความสามารถ พร้อมพระสงฆ์ประมาณห้าร้อยคน รวมทั้งอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญอีกสององค์คือพระแก้วขาว กับพระศิลาดำขึ้นมาด้วย เมื่อถึงหริภุญชัยพระนางจามเทวีโปรดให้สร้างวัดมหาวันเพื่อให้เป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์ และนำพระศิลามาประดิษฐานไว้ที่นี่ด้วย ส่วนพระแก้วขาวนั้นพระเจ้าเมงลายแห่งอาณาจักรล้านนา ได้อัญเชิญไปเป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ และประดิษฐานไว้ที่วัดเชียงมั่นในจังหวัดเชียงใหม่จนถึงทุกวันนี้ ต่อมาหริภุญชัยได้เกิดสงครามกับขุนรั้ววิลังคะ พระฤาษี จึงใช้พระศิลาดำเป็นต้นแบบสร้างพระเครื่องแจกจ่ายชาวเมือง เพื่อใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเวลาออกศึก พระเครื่องส่วนที่เหลือก็บรรจุไว้ในเจดีย์ที่วัดมหาวัน ซึ่งต่อมาในยุคหลัง เมื่อเจดีย์บรรจุพระ ได้ปลักหักพังลง ชาวบ้านจึงพบพระเครื่องที่เก็บไว้ต่างก็นำกันไปบูชา และก็พบกับที่ปาฏิหาริย์ต่างๆ พระเครื่องที่จะกล่าวกันวันนี้ก็คือ พระรอดมหาวันที่โด่งดังนั่นเอง พระรอด เป็นนามที่ผู้สันทัดรุ่นก่อนเชื่อกันว่า เรียกตามนามพระฤาษีผู้สร้างก็คือพระฤาษีนารทะหรือพระฤาษีนารอด หรือพระรอดคงเรียกตามนามพระพุทธรูปศิลา องค์ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารวัดมหาวัน ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าแม่พระรอด หรือพระรอดหลวง ในตำนาน ว่าคือพระพุทธ สิกขีปฏิมา ที่พระนางจามเทวีอัญเชิญมาจากกรุงละโว พระรอดมีการขุดพบครั้งแรกราวต้นรัชสมัยรัชกาลที่ห้า แต่ที่สืบทราบมาได้จากการบันทึกไว้ ของท่านอธิการทาเจ้าอาวาสวัดพระคงฤาษีในขณะนั้น และอาจารย์บุญธรรม วัดมหาธาตุหริภุญชัยว่า ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า พระเจดีย์วัดมหาวันได้ชำรุด และพังทลายลงบางส่วน ในสมัยเจ้าหลวง เหมพินทุภัยกิจ ทางวัดได้มีการปฏิสังขรณ์องค์พระเจดีย์ขึ้นใหม่ ในครั้งนั้นได้พบพระรอดภายในกุเจดีย์มากที่สุด พระรอดมีลักษณะของผนังใบโพธิ์คล้ายพระศิลาในพระวิหารวัดมหาวัน ผู้พบพระรอดในครั้งนั้นจึงเรียกตามนามพระรอดหลวง แต่นั้นมาก็ได้นำพระรอดส่วนหนึ่งที่พบในครั้งนี้นำเข้าบรรจุไว้ในองค์พระเจดีย์ตามเดิมอีกประมาณหนึ่งบาท พระรอดขุดค้นพบอีกครั้งในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ในครั้งนั้นฐานพระเจดีย์ใหญ่วัดมหาวันเกิดชำรุด ทางวัดได้รื้อออกและปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ ได้พบพระรอดที่บรรจุไว้ในตอนปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า และได้นำออกมาทั้งหมด นำออกมาแจกจ่ายแก่ข้าราชการและผู้ร่วมงานในขณะนั้น เป็นการพบพระรอดจำนวนมาก พระรอดกู่นี้ถือว่าเป็นกู่เก่าและตกทอดมาจนบัดนี้ และทางวัดมหาวันได้จัดพิธีสร้างพระรอดรุ่นใหม่บรรจุไว้แทน เข้าใจว่าคงเป็นรุ่นที่พระครูบากองแก้วเป็นผู้สร้างไว้ เพราะมีบางส่วนนำออกแจกจ่ายให้ประชาชนในขณะนั้น เรียกว่าพระรอดครูบากองแก้ว จากนั้นช่วงเวลาผ่านมาจนถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้มีการขุดพบพระรอด ที่หน้าวัดและใต้กุฏิพระ ได้พบพระรอดจำนวนเกือบสามร้อยองค์ มีทุกพิมพ์ทรง กุนี้ถือว่าเป็นกุพระรอดกุใหม่ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยหก ทางวัดมหาวันได้รื้อพื้นพระอุโบสถเพื่อปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ ก็ได้พบพระรอดครั้งสุดท้ายที่มีจำนวนมากถึงสามร้อยองค์เศษ พระรอดรุ่นนี้มีผู้นำมาให้เช่าในกรุงเทพมหานครจำนวนมาก พระรอดส่วนใหญ่จะคมชัดและงดงาม เป็นพระรอดกู่ใหม่รุ่นสอง หลังจากนั้นต่อมาก็มีผู้ขุดหาพระรอดในบริเวณลานวัดแทบทุกซอกมุมทั่วพื้นที่ในวัด นานๆถึงจะได้พบพระรอดขึ้นมาสักองค์หนึ่ง เป็นเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จนกระทั่งทางวัดได้ระงับการขุดพระรอด นอกจากพระรอดแล้ววัดมหาวันยังขุดพบพระเครื่องสกุลลำพูนเกือบทุกพิมพ์